ฮัลโหล นะครับสวัสดีด้วยครับผมในช่องโบกิเตไฟ นะครับ โอเคพูดคุยกันสักหน่อยแล้วกันนะครับนะวันนี้ก็มารีวิวนะครับบอร์ดของเจ้าตัวนี้เลยครับพระเอกของงานก็คือเจ้าตัวSonic Cake Pocket Master นะครับตัวนี้เลย นะครับนะ ใครที่ อยากรู้วิธีการ setup นะครับให้ดูคลิปก่อนหน้านี้ นะครับนะ search ได้เลยครับผมนะก็ Fruit MIDI Chocolate นะครับแล้วก็การตั้งค่านะครับอยู่ในช่องผมเลยผมทำไว้ให้เรียบร้อยนะครับนะอันนี้ก็มาสาธยายให้ฟังอีกทีว่าใช้งานยังไงแล้วก็มีอะไรยังไงบ้างต่ออะไรบ้างนะครับโอเค บอร์ดนี้นะครับบอร์ดไร้ปลั๊กไฟนะครับเสียบแค่ สาย LR นี่ครับทำเป็นระบบสเตอริโอเลยโอ้โหน่าสนใจมากนะผมบอกได้เลยถ้าคุณออกไปตอนนี้ผมบอกได้เลยว่าคุณจะพลาดสิ่งที่ดี มากๆแล้วก็วิธีการต่อวิธีการ setup ต่างๆเลยนะครับโอ้โหบอกได้เลยดูต่อยาวๆไปเพลินๆหาเวลาดูมาหาความรู้กันมาดูว่าวิธีการต่อการ setup อะไรต่างๆเป็นไงโอเคนะครับผมเริ่มจากนี่เลยครับ squier bullet ตัวนี้นะครับเป็นเขาเรียกว่าที่กำลังนิยมอยู่ตอนนี้ผมมีสีขาวพอดีด้วยโอ้โหสวยๆเลยสไตล์พิเศษโลโซนี่ setup ใหม่หมดเลยนะครับแล้วก็ต่อเข้า wireless นะครับตัวนี้เลยนะครับ wireless นะ อ๋อยี่ห้อไปไหนแล้ววะเนี่ย <laughs> กล่องมันอยู่ไหนในกล่องอยู่นี่นะครับ นี่ตัวนี้เลยนะครับ นี่ครับพอดีเพิ่งได้มาก็เลยใช้ wireless เลยนะครับเป็นเขาเรียกว่าไม่ต้องง้อสายแจ็คเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะครับมาไฟมาจากpower supply นะครับก็คือpower bank นะครับใต้นี้เลยนะครับแปะไว้โอเคครับเริ่มจาก wireless กีตาร์ก่อนนะครับมาที่เจ้าตัวนี้เลยครับ Pocket Master ตัวนี้เลยนะครับ เสียงที่ท่านได้ยินคือผ่าน wireless นี้มาปึ๊บนะฮะพอผ่าน wireless เสร็จปุ๊บนะครับผมก็จะใช้เจ้า footswitch ตัวนี้ของ Hotone นะครับ Hotone เนี่ยนะครับทำการมา เบาเสียงนะครับ เปิดเสียงได้เบาเสียงได้ อันนี้ปิดเสียงไว้นะครับ แล้วก็ค่อยค่อยค่อยเร่ง เห็นไหมครับนะอันนี้บอร์ดมันเบามากนะครับพอเลยขยับนี่ขยับหมดเลยนะครับ บอร์ดมันเบามาก คือแบบพกพาได้เลย เห็นไหมใช้เปิดปิดได้ด้วยนะเอ้ยไม่ธรรมดา เห็นไหมครับโอเคแล้วหลังจากนั้นนะครับนะก็เจ้าตัว footswitch นะครับ ตัวธรรมดานะ ใช้ระบบบลูทูธเชื่อมต่อกับตัวนี้เลย นะครับ ก็คือจะใช้เป็นอันแรกนะครับ จะใช้เป็นเขาเรียกว่าเปิดปิดเอฟเฟกต์1นะครับนะ แต่ footswitch พวกนี้นะครับ บางทีเนี่ยถ้าเราแบบว่าไม่ได้ใช้นานหรือมันตัดสัญญาณไปอะไรไปเนี่ย เราต้องทำการเปิดปิดใหม่ นะครับ นะหรือว่าถ้าเรา ต่อบลูทูธอันอื่นไว้เนี่ยนะครับ เราก็ควรที่จะเรียกว่า ปิดนะครับบลูทูธใหม่นะครับ ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวมันหลุดแล้วมันก็จะเชื่อมต่อกันยาก นะคุณต้องมั่นใจก่อนว่าโดยรอบข้างไม่มีสัญญาณบลูทูธนะครับ นี่ก็สามารถอันแรกนะครับ A นะครับ ก็เอาไว้เปิดปิดเอฟเฟกต์1เห็นไหมเฮ้ยดูการ setup ดิเฮ้ยมันลึกมากนะโอ้โหต้องดูต่อผมบอกได้เลยยังไม่ถึงกับไอ้พวกนี้เลยนะอันนี้เอาแค่อันแรกเนี่ยเปิดปิดนะครับเอฟเฟกต์1ต่อมานะครับช่อง B นะครับเปิดปิด โอ้โหเปิดปิด drive อันนี้ผมยังไม่ได้ตั้ง drive เลย เสียงมันก็เลยเป็นเป็ดๆแบบนี้ก่อน <laughs> อันนี้คือการทำงานให้ดูเฉยๆนะครับอ่ะโอเคต่อมาอันที่ C นะครับ C เนี่ยจะเปิดปิด Effect 2 Effect 2 น่าจะเป็นอะไรเอ่ย น่าจะเป็นพวก delay นะหรือว่าน่าจะเป็นพวก EQ หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับนะอ่ะต่อมา D นะครับ D ก็เอาไว้เปิดปิด delay นะครับนี่ปิด delay เห็นไหมครับ ตอนนี้เปิด delay เห็นปะเฮ้ย เห็นปะเฮ้ยทำได้หมดอะ เห็นปะอ่ะต่อมานะครับต่อมาเลยนะครับเจ้าตัว Fruit Chocolate Plus ตัวนี้ทำหน้าที่อะไรทำหน้าที่ควบคุม preset แล้วก็เปลี่ยน preset ของเจ้าตัว Pocket Box Pocket Master ตัวนี้นะครับอ่ะโอเคครับเจ้าตัวนี้นะครับอันดับแรกมันจะเป็น preset 1อันนี้ผมไม่ได้เรียงเสียงไว้นะคุณฟังตามนี้ได้เลย เห็นไหมสมมุติว่าตัวนี้นะครับมันเป็น preset ของเสียงโซโล่ drive มันเยอะเกินไปนะเรากดปุ่ม2นะครับปุ่ม B เนี่ย drive มันจะลดลง เห็นไหมเพราะว่ามันเป็นถูกสั่งให้เปิดปิด drive นั่นเอง ถ้าคุณจะเพิ่ม drive ก็กดเข้าไป โอ้โห เสียงโคตรเอาเรื่องอ่ะ <laughs> ใช้ได้เลยแจ่มแจ๋วแจ่มเลยนะครับอ่ะต่อมานะครับนะอันที่ B นะครับนะก็จะเป็น preset ที่2 preset ที่2ก็ เป็น OD จะเซตให้มันแบบว่าเอ้ยมันเหมือนแบบสมัยเก่าหน่อยอะไรเงี้ยนะแตกๆแบบว่าสากๆหน่อยนะครับอ่ะต่อมานะครับเป็นอะไรเอ่ย นะเป็นเสียงคลีน เอ้ยได้เลย ต่อมานะครับอันที่4เป็นอะไรเป็นแบบครัน เห็นไหมครับคุณเห็นอะไรไหมโอ้โหนะครับเห็นอะไรไหมครับเพราะว่าอะไร1 2 3 4แล้วยังไม่พอนะครับสามารถที่จะกดคู่แบบนี้เดี๋ยวผมกดให้ดูปุ๊บ นะเปลี่ยนแบงค์นะครับทำให้เราได้เสียงเพิ่มมาอีกอันนี้เป็นอะไรเอ่ยอันนี้ผมไม่ได้ตั้งอะไรไว้นะจริงๆมันเป็นเมทัลครับ ที่6เป็นบลู เห็นไหมครับถ้าเกิดว่าไดไม่พอคุณก็ยำเข้าไป เห็นไหมเพิ่มไดได้อีกโอ้โหสุดจัดเอาไม่พออันที่7เป็นอะไร เป็นแบบว่าเป็นแบบฟรี ใส่เอฟเฟกต์หนึ่งหน่อย นะครับโอ้ยตัด delay หน่อย เห็นป่ะเนี่ยคือทำได้หมดอ่ะเห็นนะคือแบบโอ้โหแบบคือเราดีไซน์ได้เลยอ่ะต่อมาที่8เป็นอะไรเป็นได2 นะและที่สำคัญคือไม่พอเท่านั้นนะถ้าผมกดไปในแบงค์ที่3นะครับ มันก็จะเป็นเสียงที่ผมเลือกไว้นะครับเป็นเสียงที่เรียกว่าข้ามแบงค์ไปเลยข้าม preset ก็คือไป preset ที่20เลย นั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่า เราสามารถที่จะ เลือกได้เลยครับว่าเราจะเอาเลขอะไร นะครับ ถ้า preset ไหนเด็ด คุณไม่จำเป็นต้องเรียงเลยและคุณไม่จำเป็นต้องหาเลยคุณ save ไว้ได้เลยนะวิธี setup ผมบอกได้เลยว่าไปย้อนดูใน ช่องของผมได้เลยนะช่อง YouTube ของผมได้เลยไปย้อนดูได้เลยนะครับ ผมทำวิธีการ setup ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับเห็นไหม นะพอกดปุ๊บก็จะเป็นเสียงที่เราชอบอย่างเสียงเสียงโซโล่บางคนตั้งเสียงโซโล่ไว้ใช่ไหม อ่ะต่อมาอันที่21เป็นเสียง rhythm เป็นไง เอาเรื่องนะ โอ้โหหรือว่าแบบว่า ครบจบคุ้มค่าจริงตัวนี้ ไม่พอต่อมานะเป็นอะไรเอ่ยอันนี้เป็นอะไรเป็นคลีน เห็นไหมเราสามารถที่จะเพิ่มเอฟเฟกต์1เพิ่มเอฟเฟกต์2เห็นไหม คือแบบ มันทำได้เยอะมากๆนะครับโอเคต่อมาเป็นคอรัส เพิ่มเอฟเฟกต์1เข้าไปน่าจะเป็นคอม คือแบบ จบจริง นะครับคือแบบจบเลยอะนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับตัวนี้สามารถที่จะ เปลี่ยนเป็น volume and wah ก็ได้นะแต่ว่าเราต้องเอา สายพ่วงมาแค่นั้นเองครับนะทุกอย่างมันสามารถ apply ได้สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับก็คือ ของเจ้าตัวนี้นะครับผมบอกคลิกนิดนึงก็คือ รู output ของเขาเนี่ยจะเป็นแบบระบบสเตอริโอได้ด้วยก็คือมี2ขีดก็คือเป็น phone นะครับถ้าขึ้นชื่อว่า phone เนี่ยมันจะมี2ขีดอยู่แล้วใช้สาย2ขีดแล้วก็ออกไปเป็นเขาเรียกว่า LR ซ้ายขวาได้เลยอ๋อ อย่างเจ๋งอ่ะแต่ตั้ง delay เป็นซ้ายขวาอะไรเงี้ยได้เลยนะครับแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าผม ตั้งไว้ใน preset ไหนผมลืมไปแล้ว <laughs> คือมันเยอะมากนะครับ เสียงที่ผมทำไปเยอะ อันนี้น่าจะเป็นซ้ายขวา มันจะมี delay วิ่ง มา โอ้โหเป็นไง delay วิ่งซ้ายขวาได้ด้วย เป็นไง คือเจ้า Pocket Master โคตรดีนะ คือทุกเอฟเฟกต์มันดีหมดแหละนะครับ แต่อย่างที่ผมบอกทุกคลิปคือมันอยู่ที่คนปรับนี่แหละนะครับว่า จะรีด ศักยภาพมันออกมาได้มากน้อยเพียงใดนี่แหละครับผมนะ ใครที่ใช้ Pocket Master อยู่นะครับ ผมแนะนำให้เป็นระบบสเตอริโอออกไปซ้ายขวาเลย นะครับ ผมบอกได้เลยว่า มันจะทำให้คุณเนี่ยได้ sound ที่กว้างขึ้น นะ มันกว้างขึ้นจริงๆนะเห็นไหม โอ้โหคุณลองฟังเสียงมันสิเห็นไหมได้ไหม มันแจ๋ว มันแจ่มมาก โอ้โห เอาเรื่อง